สวัสดีครับ เกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ ผมมาพบเห็นการเผาทุ่งนา การเผาหญ้า การเผาตอซังข้าว ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า อืม ผมเจ็บปวดที่หัวใจนะครับ ที่ท่านเผา ท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ผมไม่กล้าที่จะเดินไปบอกท่านนะครับ เพราะว่าผมเป็นเพียงแต่ผู้น้อย ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเตือนใจตัวผมเอง และก็เพื่อที่จะเตือนใจสำหรับอนุชนรุ่นใหม่ ที่กำลังเติบโตกำลังจะเป็นกำลังของชาติต่อไปนะครับ การเผาตอซังข้าวอาจเป็นการจัดการที่ง่ายและก็รวดเร็วครับ แต่เมื่อพิจารณาถึงผลในระยะยาวแล้วนะครับ การเผาตอซังในพื้นที่นาจะก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างใหญ่หลวงครับ ตั้งแต่ดินจนถึงฟ้า เนื่องจากการเผาผิวหน้าดินนั้น ความร้อนจะแผ่ไปทั่วผิวดิน ทำให้ดินมีอุณหภูมิสูง และส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางกายภาพเคมี และชีวภาพของดินดังนี้ครับ หนึ่ง ทำลายอินทรีย์วัตถุธาตุอาหารและน้ำในดิน การเผาฟางทำให้สูญเสียธาตุไนโตรเจน สิบจุดเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมต่อไร่ โพแทสเซียม สิบห้าจุดหก กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นมูลค่า ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ หรือ แปดจุดแปดศูนย์ และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทต่อไร่กันเลยทีเดียว สอง ครับ ผิวดินจะมีอุณหภูมิสูงถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียส ทำให้น้ำในดินระเหยสู่บนบรรยากาศ ความชื้นในดินลดลงครับ สาม ทำลายโครงสร้างดินที่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวลงอย่างต่อเนื่องทุกปี ดินจะจับตัวกันแน่น ทำให้เก็บน้ำได้น้อยไม่ทนแล้งครับ สภาพดินแข็ง ทำให้ไถเตรียมดินได้ตื้น หน้าดินน้อยลง รากแผ่กระจายได้น้อย การเจริญเติบโตไม่เต็มที่ได้ผลผลิตต่ำครับ สี่ ทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน และทำลายแมลงสัตว์เล็กๆที่เป็นประโยชน์ในไร่นาครับ ห้า เกิดเขม่าวควันเศษฝุ่นละอองก๊าซพิษส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมครับ หก เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนและฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วงมากขึ้น เจ็ด บดบังทัศนวิสัยของการมองเห็นของผู้ขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนครับ อาจลุกลามไหม้อาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างบ้านพักอาศัยได้ครับ นี่เรียกว่าเจ็ดข้อสูญเสียของการเผาตอซังข้าวกันเลยทีเดียว ที่สำคัญที่สุดครับ ถามว่าประโยชน์มีไหม ก็มีเหมือนกันนะครับ ประโยชน์มีอยู่ข้อเดียว ข้อเดียวจริงๆที่ผมเห็นนะครับ นั่นก็คือค่าไถลดลง จากไร่ละเจ็ดร้อยเหลือไร่ละห้าร้อยบาท ไม่คุ้ม เจ็บปวดที่หัวใจเมื่อเห็นคนเผาตอซังข้าวครับ อย่าเผาเลยครับ ทางที่ดีควรไถกลบ ผมว่าจะดีกว่ามากเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะที่ผมว่าและผมพูดเท่านั้นนะครับ แต่ข้อมูลที่ผมได้ได้มาจากกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะครับ อย่าเผาเลยครับ ไถกลบดีกว่า ขอบคุณครับ